สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับหมวยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหมวยก็มานั่งอยู่กับพี่มัมนะคะก็คือวันนี้นะคะหมวยจะให้พี่มัมเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับผู้หญิงนะคะอาการเนี่ยก่อนที่จะทานเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็หลังทานเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนทานนะคะพี่มัมมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเมนก็มากระปิดกระปอยคือเป็นนานแต่ว่าเป็นมาน้อยแต่ว่าเป็นนานค่ะ
ค่ะ อืมเป็นนานกว่าปกติ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่แต่
อายก็ไม่เป็นไรค่ะพูดได้เลยพูดได้เลยค่ะพูดได้เลย
ทีนี้พี่เป็นคนแพ้ยาง่ายก็เลยไม่ไม่ค่อยได้กินยาอะไร
ค่ะ
แต่พอดีมีน้องๆแนะนำให้กินยาริกซี่
อืม
พี่ก็เลยลองดู
ค่ะ ค่ะ
ลองดูพอดีกินไปแล้วก็มีอาการไม่แพ้ก็คือกินได้
อืมแล้วตอนนี้ดีไหมคะ
ก็รู้ รู้สึกดีขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นกำลังเข้าแผงที่สองก็คือดีขึ้นอยู่ค่ะ
อ๋อดีขึ้น อืมแล้วรู้สึกว่าประจำเดือนเนี่ยมาปกติไหมคะ
ก็ก็ดีขึ้นค่ะก็ค่ะ
ก็มาปกติเนาะแล้วก็อาการที่เคยปวดหน่วงอะค่ะมีอาการไหมตอนเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ไม่มีค่ะก็คือหายไป
อืมหายไป
ค่ะตั้งแต่ ทานยาตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็ตอนนั้นนะคะที่คุยกับพี่มัมก็คือพี่มัมเนี่ยจะมีอาการเรื่องเกี่ยวกับพวกผิวพรรณด้วยเนาะแล้วก็มีแบบมีฝ้ามีอะไรอะค่ะแล้วตอนนี้อะรู้สึกว่าหน้าตัวเองดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ มีฝ้า ค่ะรู้สึกว่าหน้าตัวเองดีขึ้น ตกขาวอะไรก็ไม่ค่อยมีค่ะ เมื่อก่อนจะตกขาวจะเหม็น
อื
ค่ะ มีอาการกลิ่นมีกลิ่นเหม็น
ม
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
ประจำเดือนก็
มาปกติ
เกือบจะปกติค่ะปกติ
อาค่ะ แล้วพี่มัมเนี่ยอยากจะฝากอะไรนะคะถึงกับผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราไหมคะว่าเขามีอาการแบบเนี้ยแต่ว่าเขาอะยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะมาลองทานกับเราอะค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงก็ น้องๆหรือพี่ๆ ถ้าว่าอยากลองก็ปรึกษาได้นะคะผลิตภัณฑ์ยาตัวนี้
อืม
ว่าดีขึ้นไหมก็ต้องลองดูค่ะ
อ๋อค่ะก็ดีมากเลยนะคะก็คือพี่หม่ำอะทานไปก็คือตอนเนี้ยอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะถ้าถ้าใครนะคะที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในนะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามนะคะหรือว่าปรึกษากับทางเราได้นะคะเรายินดีให้คำแนะนำนะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่มัมมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเรานะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ